สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเปิดคลื่นคุยข่าวอยู่กับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพรับหน้าที่ดำเนินรายการในวันนี้นะครับคุณผู้ฟังครับวันนี้เราก็มีข่าวสารมาพูดคุยคุณผู้ฟังได้ฟังอีกเช่นเคยนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของสำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุขที่มีการเผยระบบในการคัดกรองผู้เดินทางต่างประเทศนะครับที่มีความพร้อมสูงในการต้อนรับนักท่องเที่ยวทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับที่จะมีการลุยขยายในการส่งออกผลไม้ไทยสู่ตลาดโลตีตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติที่ดูแลสุขภาพคนไทยและเด็กนะครับมอบสิทธินะครับแว่นตาสำหรับเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกติอีกด้านหนึ่งนะครับทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยาหรือว่าอย.เนี่ยที่มีการออกมาเตือนนะครับอย่าไปหลงเชื่อกับครีมดังกล่าวที่ไม่ได้รับการรับรองจากอย.นั่นเองในส่วนของข่าวแรกกันเลยแล้วกันนะครับทางด้านของรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะครับตรวจมาตรการคัดกรองนะครับผู้เดินทางจากต่างประเทศที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเตรียมการรับมือนะครับตามรายงานของคณะรัฐมนตรีว่าระบบมีความดีพร้อมแค่ไหนเดินหน้ารับนักท่องเที่ยวต่อไปเหตุอันตรายนะครับอาจจะเกิดจากผู้ติดเชื้อมาจากต่างประเทศขณะที่มาตรการมีความเข้มข้นนะครับระบบสาธารณสุขและรักษาพยาบาลนี้มีความพร้อมในการรองรับและมีสายพันธุ์ใหม่เข้ามานะครับเชื่อว่าในปีใหม่นี้เนี่ยต้องไม่สะดุดทุกคนต้องมีความสุขควบคู่กับวินัยในการป้องกันโรคนั่นเองทางด้านดร.สาธิต ปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขพร้อมด้วยรองปลัดกระทรวงสาธารณสุขนะครับแล้วก็ทีมแพทย์ผู้เกี่ยวข้อง ได้มีการตรวจเยี่ยมนะครับกระบวนการในการคัดกรองผู้โดยสารนะครับขาเข้าระหว่างประเทศตามมาตรการการป้องกันและการควบคุมโควิด -19 ด้านดร.สาธิตมีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าจากการลงพื้นที่ในการตรวจขบวนการในการคัดกรองผู้เดินทางเข้าประเทศนะครับทั้งระบบแบบ Test and Go Sandbox และการกักตัวพบว่ามีการจัดระเบียบเรียบร้อยดีนะครับแม้ในช่วงแรกในการเปิดประเทศอาจจะมีอุปสรรคเล็กน้อยแต่เมื่อดำเนินการไปเป็นสักระยะหนึ่งแล้วก็มีความราบรื่นขั้นตอนในการตรวจสอบ Thailand Pass ใช้เวลาไม่นานรถรับส่งนะครับจากสนามบินไปยังโรงแรมนะครับเพื่อจะเป็นการตรวจของ RT-PCR ได้รับมาตรฐานเพียงแต่นะครับในอนาคตหากผู้โดยสารนะครับเข้ามามากยิ่งขึ้นอาจจะต้องหารือเพิ่มกับบุคลากรในการคัดกรองนะครับไทยพาสให้มีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้นถือว่ามีความมั่นใจครับคุณผู้ฟังในระบบของการคัดกรองครั้งนี้เนื่องจากนะครับผู้ที่เดินทางต้องได้รับวัคซีนอย่างน้อย2เข็มมีผลตรวจ RT-PCR นะครับผลเป็นลบเนี่ย72 ชั่วโมงก่อนเดินทางมีประกันสุขภาพเมื่อมาถึงประเทศไทยแล้วต้องตรวจ RT-PCR อีกครั้งและมีแอปพลิเคชันนะครับหมอชนะติดตามตัวหากพบการติดเชื้อภายหลังจากการที่รายงานที่การประชุมของคณะรัฐมนตรีว่า ระบบจะมีความพร้อมอย่างมากนะครับในการติดตามตัว แม้จะมีสายพันธุ์โอมิครอนก็ตามนะครับ นอกจากผู้เดินทางเข้าประเทศมีอัตราการติดเชื้อต่ำและมาตรการของเราเนี่ยมีความเข้มข้น ทางด้านของดร.สาธิตยังมีการกล่าวต่อนะครับว่าในส่วนของสายพันธุ์โอมิครอนยังเชื่อว่าประเทศไทยเนี่ยที่ต้องเจอ แต่ต้องศึกษานะครับว่าจะทำให้มีอาการรุนแรงมากขึ้นหรือไม่ ข้อมูลเบื้องต้นนะครับนั่นก็คือการแพร่ระบาดได้เร็ว แต่เป็นการติดเชื้อทางเดินหายใจส่วนบนอาจจะเหมือนมีไข้หวัดนะครับเนื่องจากไม่มีการลงปอด ซึ่งตามมาตรการที่ดำเนินการมาอยู่ตรงนี้นะครับก็เป็นการช่วยบรรเทาระมัดระวังและป้องกันและสามารถติดตามผู้ติดเชื้อได้ นอกจากนี้นะครับยังเตรียมระบบในการดูแลรักษาและยาที่ดีไว้พร้อมแล้ว ทั้งการดูแลรักษาที่บ้านโรงพยาบาล ซึ่งอัตราการครองเตียงยังมีว่างทั้งในประเทศนะครับแล้วก็ในส่วนของพื้นที่ต่างจังหวัดด้วยเช่นเดียวกัน เครือข่ายของสถานพยาบาลทั้งโรงพยาบาลรัฐและโรงพยาบาลเอกชนโรงเรียนแพทย์ โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลตำรวจ มีความพร้อมทั้งหมด อย่างไรก็ตามครับคุณผู้ฟัง หากพบว่ามีโอไมครอนทำให้มีอาการรุนแรงมากขึ้น ก็พร้อมที่จะมีการปรับมาตรการในการรองรับ เพื่อให้เดินหน้าต่อไปได้เช่นเดียวกัน ปัจจุบันนะครับสิ่งที่ช่วยป้องกันโอมิครอนได้นั่นก็คือการได้รับวัคซีนควบคู่ไปกับการป้องกันตนเองอย่างเคร่งครัด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วก็มีการสวมใส่หน้ากากอนามัยอยู่แล้ว ต้องช่วยกันในการเว้นระยะห่างและช่วยกันล้างมืออย่างบ่อยๆนะครับ หากต้องเฝ้าระวังกรมควบคุมโรคเองเป็นอย่างดีเนี่ยก็ควบคู่กับการที่มีการทำให้เศรษฐกิจของเราดีไปยิ่งขึ้นด้วย ทุกคนนะครับต้องมีการร่วมมือกัน มีความสุข มีความพร้อมและมีวินัยอย่างเคร่งครัดตามมาตรการที่ทางกระทรวงสาธารณสุขและทางสบคเนี่ยได้มีการกำหนดไว้นั่นเองนะครับ การปฏิบัติตามทางด้านของกฎของกระทรวงสาธารณสุขหรือมาตรการต่างๆเนี่ยก็เป็นสิ่งหนึ่งที่จะทำให้เราปลอดภัยจากโรคนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศนะครับที่จะมีการลุยขยายการส่งออกผลไม้ไทยสู่ตลาดโลตีตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์นะครับทางด้านของนายภูสิทธิ์รัตนกุลเสรีเรืองฤทธิ์อธิบดีกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เปิดเผยนะครับว่าจากนโยบายของรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์นายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ที่ให้ทางกรมเนี่ยได้เร่งหาตลาดส่งออกผลไม้ไทยตามมาตรการผลไม้เชิงรุกปี 2565 ทางกรมเองนะครับได้มอบหมายให้ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมการค้าในต่างประเทศเนี่ยหรือว่าทูตพาณิชย์ที่ประจำอยู่ในประเทศต่างๆเร่งจัดกิจกรรมส่งเสริมตลาดสินค้าผลไม้สดและผลไม้แปรรูปเพื่อให้เป็นไปตามนโยบายของกระทรวงพาณิชย์โดยล่าสุดนะครับได้รับการรายงานจากทูตพาณิชย์จากเมืองมุมไบประเทศอินเดียนะครับว่าได้มีการดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมขยายสินค้าผลไม้สดและผลไม้แปรรูปร่วมกับเบริก้าออนไลน์โกเซอรี่ซูเปอร์มาร์เก็ตออนไลน์ของอินเดียประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากนะครับสามารถทำให้คนอินเดียเนี่ยรู้จักผลไม้ไทยเพิ่มมากยิ่งขึ้นและมียอดจำหน่ายผลไม้ที่เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน สำหรับไฮไลท์สำคัญนะครับในการจัดกิจกรรมครั้งนี้นะครับได้มีการแนะนำให้คนอินเดียเนี่ยได้รู้จักและทดลองชิมทุเรียนผ่าน video conference ผ่านคลิปวิดีโอที่ถ่ายทำร่วมกับ Celebrity Chef ในการสาธิตการปอกทุเรียน และการทำชีสเค้กทุเรียน เผยแพร่ทางสื่อโซเชียลมีเดียทั้งบนแพลตฟอร์ม Facebook Instagram และในส่วนของ Berica และในส่วนของ Mumbai Food นั่นเอง ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 500,000 คน โดยหลังการเผยแพร่ไปได้ 2 วันนะครับ มียอดวิวกว่า 34,000 วิว และมีบุคลากรในวงการอาหารไม่ว่าจะเป็นเชฟ food stylist food blogger หรือว่า busker นะครับ ที่มามีคอมเมนต์นะครับ ซึ่งในส่วนใหญ่เนี่ยก็ชื่นชอบแล้วก็ชื่นชมการสาธิตในการทำเมนูต่างๆของคนไทยด้วยนั่นเอง ส่วนผลไม้อื่นๆนะครับในช่วงของการจัดกิจกรรมในการส่งเสริมการขายเนี่ยก็มียอดขายที่เพิ่มขึ้นเฉลี่ยแล้วนะครับ 150.8% โดยเงาะและลำไยและมังคุดนะครับเพิ่มขึ้น 70-80% ทุเรียนและก็ทุเรียนทอดเพิ่มขึ้น 100% ชมพู่เพิ่มขึ้น 115% และลิ้นจี่นะครับเพิ่มขึ้นถึง 540% เพราะว่าผู้บริโภคชาวอินเดียนะครับได้รับการรู้จักและการกระตุ้นทำให้มียอดซื้อเนี่ยผลไม้เพิ่มมากยิ่งขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน ทางด้านของนางสาวสุภัตราแสวงศรีนะครับผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมการค้าในต่างประเทศณมุมไบกล่าวเพิ่มเติมอีกนะครับว่าแม้ว่าทุเรียนนะครับจะยังไม่รับการตอบรับจากผู้บริโภคชาวอินเดียเหมือนผลไม้อื่นๆเพราะส่วนใหญ่นะครับยังไม่รู้จักและยังไม่เคยรับประทานแต่หลังจากจัดกิจกรรมครั้งนี้แล้วทำให้มีผู้รู้จักเพิ่มมากยิ่งขึ้นและสนใจในการรับประทานทุเรียนเพิ่มมากขึ้นเช่นเดียวกันซึ่งสำนักงานเองนะครับจะเดินหน้าในการแนะนำทุเรียนนะครับเป็นในกลุ่มเป้าหมายให้คุ้นเคยและร่วมมือกับในส่วนของบริงกาปรับปรุงการรับรู้ใหม่โดยการเชื่อมโยงทุเรียนกับขนุนและส่วนขนมต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดการยอมรับและการสนใจในการทดลองรับประทานเพิ่มมากขึ้นทั้งนี้ครับคุณฟังสำนักงานเองเนี่ยจะนำประสบการณ์จากการส่งเสริมการขายนะครับร่วมกับบริงกาในการปรับใช้และจะมีการชักชวนครับแพลตฟอร์มขายผักและผลไม้ออนไลน์อื่นๆซึ่งกำลังดูอยู่นะครับว่าจะสามารถใช้ตรงไหนได้บ้างตอนนี้นะครับก็มีการร่วมมือจากทั้งสองฝ่ายทั้งผู้ส่งออกจากไทยและก็ผู้นำเข้าจากอินเดียด้วยเช่นเดียวกันสำหรับกิจกรรมส่งเสริมการขายในสำนักงานครับได้ดำเนินการในช่วงที่ผ่านมาก็มีการเชิญอินฟลูเอนเซอร์นะครับ Celebrity Chef มาจัดทำวิธีทัศน์สาธิตการปลอกผลไม้และการปรุงอาหารจากผลไม้ไทยการจัดทำแบนเนอร์บนแพลตฟอร์มออนไลน์และการจัดประชาสัมพันธ์ผ่านสื่อออนไลน์เช่นเดียวกันไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ Facebook Instagram และการจัดทำจดหมายข่าวและการจัดทำข่าวสารนะครับบนป้ายโฆษณาข้างถุงกระดาษบรรจุภัณฑ์สินค้าจัดทำโฆษณานะครับบนรถสาธารณะและจัดทำเสื้อยืดนะครับให้กับเจ้าหน้าที่ต่างๆนะครับที่มาเป็นเจ้าหน้าที่ในการให้บริการนั่นเองสำหรับผู้ที่สนใจนะครับสามารถติดต่อสอบถามขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคนที่จะส่งออกไปยังต่างประเทศหรือในส่วนของประเทศอินเดียเนี่ยทางกรมส่งเสริมการค้าระหว่างประเทศกระทรวงพาณิชย์เองก็สามารถโทรติดต่อสายด่วนได้ที่ 169 นั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาตินะครับที่จะมาดูแลสุขภาพชีวิตของเด็กไทยโดยการมอบสิทธิประโยชน์บริการนะครับแว่นตาสำหรับเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกติโดยร่วมกับกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขราชวิทยาลัยจักษุแพทย์นะครับแห่งประเทศไทยกระทรวงศึกษาธิการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับด้านนายแพทย์จเด็จธรรมทัตอารีเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสช.กล่าวว่าการมองเห็นที่ชัดของสายตาที่เป็นส่วนสำคัญนะครับในการพัฒนาของเด็กๆเพราะในวัยเรียนนะครับซึ่งเป็นวัยที่ต้องมีการเรียนรู้แต่มีเด็กจำนวนไม่น้อยนะครับที่มีปัญหาทางด้านสายตาบกพร่องและส่วนหนึ่งไม่รับการแก้ไขจากการศึกษาของโครงการประเมินเทคโนโลยีและนโยบายทางด้านสุขภาพการคัดกรองเด็กนักเรียนอนุบาลประถมศึกษานะครับพบว่ามีความผิดปกติทางสายตานะครับร้อยละ 11.4 และวินิจฉัยยืนยันว่ามีภาวะสายตาผิดปกติถึงร้อยละ 6.6 โดยมีประมาณร้อยละ 4.1 นะครับจำเป็นที่จะต้องใช้แว่นสายตาแต่มีเด็กส่วนหนึ่งนะครับไม่มีแว่นสายตาใช้จนเป็นอุปสรรคต่อการเรียนและการดำเนินชีวิตประจำวันซึ่งจะต้องส่งผลต่อคุณภาพชีวิตของประเทศไทยเช่นเดียวกันนะครับทางด้านของสปสช.เองตระหนักต่อปัญหาดังกล่าวนะครับภายใต้สิทธิประโยชน์สร้างเสริมสุขภาพและป้องกันโรคนะครับให้กับเด็กอายุตั้งแต่ 3-12 ปีสิทธิที่ได้รับการตรวจคัดกรองนะครับสายตาหากจักษุแพทย์ตรวจยืนยันว่ามีภาวะสายตาผิดปกติจะได้รับการแก้ไขทางสปสช.เองจึงได้กำหนดเพิ่มเติมนะครับให้บริการแว่นสำหรับเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกติเป็นสิทธิประโยชน์นะครับที่ชัดเจนตั้งแต่ปี 2564 พร้อมเดินหน้านะครับสนับสนุนค่าแว่นสายตาในงบประมาณปี 2565 ให้หน่วยงานบริการที่ตรวจวัดสายตาและจัดหาแว่นตาให้แก่เด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกตินั่นเองทางด้านนายแพทย์จเด็จเองนะครับก็ได้มีการกล่าวต่ออีกนะครับว่าเพื่อให้เกิดการเข้าถึงสิทธิประโยชน์บริการแว่นสายตาสำหรับเด็กที่มีภาวะสายตาผิดปกติสปสช.นะครับมีการประชุมร่วมกับผู้แทนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและดำเนินการตามแนวทางที่ทางกรมอนามัยกำหนดนั่นก็คือการจัดบริการเชิงรุกให้กับโรงเรียนเน้นการคัดกรองสายตาเด็กนักเรียนนะครับตั้งแต่ชั้นประถมที่ 1 โดยครูจะนำหน้าที่ในการคัดกรองสายตาเบื้องต้นและเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะครับจากโรงพยาบาลส่วนตำบลหรือโรงพยาบาลตรวจคัดกรองนักเรียนที่ครูพบว่าผิดปกติซ้ำจากนั้นนะครับจึงส่งต่อไปที่โรงพยาบาลที่มีจักษุแพทย์และหน่วย Refraction Unit เพื่อเป็นการตรวจวินิจฉัยยืนยันว่าค่าสายตาพร้อมในการสั่งตัดแว่นและก็จัดหาแว่นตาให้สำหรับเด็กนักเรียนนะครับชั้นอื่นๆไม่ว่าจะเป็นชั้นอนุบาลและป .2 ถึงป .6 หากครูสงสัยว่าอาจจะมีสายตาผิดปกติก็เข้ากระบวนการเข้าสู่ระบบการคัดกรองและมีสิทธิได้รับแว่นตาเช่นเดียวกันนอกจากนี้ครับคุณผู้ฟังถ้าหากพ่อแม่ผู้ปกครองนะครับสังเกตเห็นนะครับลูกหลานตนเองได้มีสายตาผิดปกติไม่ว่าจะเป็นในส่วนของอ่านหนังสือไม่ชัดหรี่ตาหรือว่าทำตาหยีนะครับในการเพ่งเล็งก็สามารถพาบุตรหลานหรือว่าลูกหลานของท่านเนี่ยไปรับการตรวจคัดกรองเรื่องสายตาที่โรงพยาบาลส่วนตำบล โรงพยาบาลต่างๆหากผิดปกติจะได้รับการตรวจต่อที่มีการพบจักษุแพทย์เพื่อเป็นการตรวจวินิจฉัยเพื่อยืนยันต่อไปนะครับสำหรับในส่วนของแว่นสายตาเองนะครับทางโรงพยาบาลโดยจักษุแพทย์นะครับอาจจะสั่งตัดหรือว่าประกอบแว่นตาที่ทางหน่วยประกอบแว่นตาให้ในโรงพยาบาลหรือจัดหาจากจักษุคลินิกนะครับหรือร้านแว่นตาเอกชนในชุมชนและโรงพยาบาลนะครับสามารถเบิกจ่ายชดเชยค่าแว่นตาซึ่งครอบคลุมทั้งค่าเลนส์กรอบแว่นอุปกรณ์และค่าประกอบแว่นด้วยเช่นเดียวกันจากนั้นนะครับทางสปสช.เองเนี่ยก็จะได้มีการให้จักษุแพทย์และหรือว่าโรงพยาบาลเนี่ยทำการเบิกจ่ายตามมาภายหลังซึ่งตรงนี้เองนะครับสามารถใช้สิทธิ์ได้นะครับไม่เกิน1อันต่อปีนั่นเองทางด้านนายแพทย์จเด็จยังมีการกล่าวเพิ่มเติมอีกครับว่านอกจากนี้นะครับเพื่อให้เกิดการเข้าถึงสิทธิประโยชน์นี้นะครับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับมีบทบาทเข้าร่วมการขับเคลื่อนผ่านกองทุนหลักประกันสุขภาพนะครับท้องถิ่นทางกปท.เนี่ยได้มีการสนับสนุนค่าใช้จ่ายสำหรับการพาเด็กหรือว่านักเรียนนะครับไปรับบริการที่โรงพยาบาลทั้งหมด3ครั้งนั่นก็คือการรับการตรวจวินิจฉัยการรับแว่นตาและการบริการตรวจประเมินเมื่อครบ6เดือนนั่นเองทางสปสช.เนี่ยจะทำหนังสือประสานแจ้งไปยังอปท.ทั่วประเทศนะครับทั้งนี้นะครับเพื่อเป็นการมอบสิทธิให้เป็นประโยชน์นะครับของขวัญสำหรับเด็กทั่วประเทศไทยเนื่องจากในโอกาสวันเด็กแห่งชาติที่จะมาถึงทางสปสช.นะครับจึงได้ร่วมกับกระทรวงสาธารณสุขโดยทางกรมอนามัยกรมการแพทย์คณะกรรมการพัฒนาระบบบริการสุขภาพและสาขาสายตาราชวิทยาลัยจักษุแพทย์แห่งประเทศไทยกระทรวงศึกษาธิการกรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นสมาคมสันติบาลเทศบาลแห่งประเทศไทยและสมาคมองค์การบริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยดำเนินการในส่วนของโครงการเด็กไทยสายตาดีในช่วงสัปดาห์วันเด็กแห่งชาตินะครับระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 14 มกราคม 2565 เพื่อเป็นการรณรงค์นะครับให้เกิดการตื่นตัวเร่งในการคัดกรองเรื่องสายตาให้กับเด็กไทยเพื่อเป็นการค้นหาให้มีสายตาปกติหรือว่าสามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมปัจจุบันได้นั่นเองนะครับในส่วนข่าวต่อไปนะครับทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับที่มีการเผยแพร่เกี่ยวกับอย่าหลงเชื่อว่าซื้อครีมในทางออนไลน์ที่ไม่ผ่านอย.นะครับทางด้านเภสัชกรหญิงสุภัทราบุญเสริมผู้ทรงคุณวุฒิด้านมาตรฐานผลิตภัณฑ์ด้านสาธารณสุขรักษาราชการแทนรองเลขาธิการคณะกรรมการอาหารและยาเปิดเผยนะครับว่าจากกรณีที่มีผู้แชร์ข้อมูลบนโลกออนไลน์ครับคุณผู้ฟังเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ครีมหรือว่าเซรั่มที่สามารถทาแล้วจะช่วยทำให้จมูกดั้งโด่งภายใน7วันสำนักงานคณะกรรมการอาหารและยานะครับขอเรียนว่าโครงสร้างของจมูกประกอบไปด้วย2ส่วนนั่นก็คือโครงสร้างส่วนด้านบนจะเป็นกระดูกแข็งและโครงสร้างด้านล่างนะครับจะเป็นกระดูกอ่อน โดยห่อหุ้มด้วยผิวหนังและไขมันนะครับ ดังนั้นนะครับครีมที่ทำให้ดั้งโด่งจึงไม่สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างกระดูกและส่งผลให้จมูกโด่งได้อย่างแน่นอน ผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางนะครับเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้กันภายนอกร่างกายของมนุษย์ รวมไปถึงนะครับฟันและเยื่อหุ้มในช่องปาก เพื่อทำความสะอาด ความสวยงาม แต่งกลิ่นหอมเท่านั้น ไม่สามารถปรับเปลี่ยนโครงสร้างหรือการทำให้หน้าใดๆของร่างกายผิดปกติหรือว่ามีการเสริมจมูกได้ จากการโฆษณาผลิตภัณฑ์ที่เกี่ยวกับเครื่องสำอางที่ทำให้ดั้งโด่งได้อย่างรวดเร็วภายใน 7 วันไม่มีอยู่จริง เป็นเพียงการแอบอ้างสรรพคุณนะครับที่โกหกทั้งเพ เพราะว่าทางครีมและเซรั่มนะครับเป็นเพียงผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางที่ใช้ภายนอกร่างกายเท่านั้นทั้งนี้นะครับผู้ผลิตหรือว่าผู้ค้าผลิตภัณฑ์ที่หลอกลวงสรรพคุณให้กับผู้บริโภคเข้าใจผิด ถือว่าเป็นการโฆษณาที่แสดงข้อความอันเป็นเท็จ หรือว่าเกินต่อความเป็นจริงทำให้เกิดความเข้าใจผิดในสาระสำคัญเกี่ยวกับเครื่องสำอาง อาจจะมีความผิดตามพระราชบัญญัติเครื่องสำอาง 2558 ต้องระวางโทษนะครับจำคุกไม่เกิน 1 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาท หรือทั้งจำทั้งปรับนั่นเองทั้งนี้นะครับรองเลขาธิการอย.เองกล่าวในช่วงท้ายนะครับว่าอย.เคยออกข่าวเตือนนะครับเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ลักษณะนี้ตั้งแต่ปี 2561 และกลับมาวนซ้ำอีกครั้ง ดังนั้นนะครับเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของการโฆษณาขอให้ผู้บริโภคนะครับหยุดคิดก่อนตัดสินใจซื้อผลิตภัณฑ์สุขภาพที่มีการโฆษณาสรรพคุณต่างๆว่าไม่มีผลิตภัณฑ์ใดสามารถเปลี่ยนแปลงโครงสร้างของร่างกายได้ หากพบการโฆษณาอวดอ้างนะครับเกินความเป็นจริงก็ขอให้แจ้งทางสายด่วนอย. 1556 นั่นเองนะครับซึ่งการที่เราจะตรวจสอบได้นั้นนะครับเราต้องควรมีข้อมูลเบื้องต้นก่อนที่จะซื้อผลิตภัณฑ์อะไรที่ไม่มีเลขอย.หรือว่าหากมีอย.และมีข้อสงสัยเนี่ยคุณผู้ฟังหรือว่าผู้บริโภคเองนะครับก็ต้องตรวจสอบนะครับกับทางบริษัทหรือว่าทางอย.อีกเช่นเดียวกันนะครับและทั้งหมดนี้คือเรื่องราวข่าวสารดีๆนะครับที่นำมาฝากคุณผู้ฟังในช่วงเปิดคลื่นคุยข่าวสำหรับคุณผู้ฟังท่านใดที่อยากจะฟังเราย้อนหลังก็สามารถติดตามพวกเราได้นะครับที่ทาง YouTube Channel กองบัญชาการกองทัพไทยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับทีมงานพวกเราทุกคนด้วยนะครับสำหรับวันนี้ครับคุณผู้ฟังกับผมนายกพลดีบุญมีณชุมแพและทีมงานต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ
กองทัพไทยขอเชิญชวนกำลังพล ครอบครัว และประชาชน ร่วมบริจาคโลหิตในโครงการ กองทัพไทยร้อยดวงใจ สู้ภัยโควิด บริจาคโลหิต ถวายเป็นพระราชกุศล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา ได้ที่โรงพยาบาลทหาร และโรงพยาบาลของรัฐทุกแห่งทั่วประเทศ ตั้งแต่วันนี้จนถึง 28 กรกฎาคม 2565 ให้เลือดให้ชีวิต สู้ภัยโควิด-19
เสียงนี้ มีชีวิตที่ต้องช่วยเหลือ เสียงนี้ต้องการความรวดเร็ว เสียงนี้ ไม่ได้เปิดเล่นๆ ได้ยินเสียงนี้อยากให้เปิดทาง เพราะหนึ่งชีวิตของเขา เป็นหนึ่งชีวิตที่เป็นที่รักของใครอีกหลายคน ผู้ป่วยฉุกเฉินโทร สายด่วน 1669 ให้ทางเท่ากับช่วยชีวิต ด้วยความปรารถนาดีจากกองบัญชาการกองทัพไทย